ร่วมตีเนียนโดยบาร์บีคิวพลาซ่า
ท่านยมบอกไหมว่าโลกใบนี้จะมีวันที่สูญสลายไปหรือกลายพันธุ์ไปเป็นสัตว์ประเภทอื่นหรือว่าเออ
อืม ท่านบอกว่าถึงเวลาแล้วจะล้างเหมือนให้เป็นหน้าดินเหมือนตอนที่เราเผาศพแล้วเป็นเถ้าถ่าน
ครับ
แล้วก็มีน้ำนองเฉอะแฉะดำๆอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยจะกลายเป็นเชื้อโรคแล้วถึงเวลาเนี่ยเชื้อโรคจะก่อตัวให้เป็นสัตว์ประหลาดขึ้นมาก็จะเหมือนกับพวกดาวอังคารหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
ก็จะเป็นโลกของสัตว์ประหลาด
ทุกครั้ง อีกกี่ปีไม่รู้ก็จะมีโลกมนุษย์ใหม่ขึ้นมา
เอาแล้วดวงจิตของเราหลังจากที่ถูกล้างโลกไปแล้วเราจะไปรออยู่ตรงไหน
อืม เอ่อจะต้องอยู่ข้างล่างก่อน
อ๋อ
ใช่สัตว์ประหลาดนั้นไปก็ไม่รู้
ก็อยู่ในนรกก่อนแสดงว่าณวันนั้น
อืม
การที่จะต้องถูกล้างโลกได้แสดงว่าทุกคนบาปหมด
ไม่ใช่ว่าบาปไม่บาปแต่มันคือกระบวนการที่ว่าเหมือนเราจะต้องย้ายบ้านอะก็ต้อง
อ่า
ตรงนั้นก่อนเป็น
ไป
ครับ
center ที่ต้องไปก่อนแล้วเดี๋ยว
ไป
ใช่
ท่านค่อยจัด
รวมกันอยู่ที่นั่น
จัดที่จัดทาง
จัดหมวดหมู่ให้อะไรเงี้ยอาจจะเอาคนกลุ่มดีกลุ่มนั้นเนี่ยลงมาเกิดในโลก
อ๋อ
ครับ
ใบใหม่
ครับ
ที่ดีกว่าเดิมก็อยู่กันอย่าง
อันนี้ก็เป็นอีกความเชื่อหนึ่งแล้วกันเป็น
สบายๆ
อ่
อีกเป็นอีกสิ่งห
อืม
า
นึ่งที่เรานำเสนอซึ่งไม่ได้บอกว่าจริงหรือไม่จริงถูกหรือไม่ถูก
ใช่
คือจริงไม่จริงมันไม่สามารถพิสูจน์ได้อยู่แล้ว
ถูกต้อง
ค่ะ
ถูกไหมล่ะ
ค่ะ
ใช่
เพราะมันเป็นเรื่องที่หมอปลายรู้อยู่คนเดียว
ถูกค่ะ
อืม
แล้วมาเล่าต่อให้เราฟังเราก็
ค่ะ
เออ
ฟังโดยใช้วิจารณญาณเอาล่ะมาคุยถึงเรื่องส่วนตัวบ้าง
ใช่ เออเออ
เห็นบอกว่านอกจากจะเป็น
หมอดู
หมอดูแล้ว
<laughs> อืม
เขาจับผีด้วยนะ Ghostbuster
จริงเหรอรับจ้างรับจ้างไล่ผีอย่างเงี้ยเห
เออ
เอารับจ้างไล่ผี
รอคะ
ไม่สมมุติว่าบอกว่าบ้านเนี้ยเฮี้ยนมากเลยอ่ะบอกหมอปลายได้ไหม
อะไร ได้ไปผ่านมาแล้วค่ะ
แล้วหมอว วิธีการ
จริงเหรอ
<laughs> จริงอะ
คือกระบวนการของไปคือ
ก็คือว่าปายจะจุดธูปบอกท่านยมแล้วก็จะทำพิธีเก็บแล้วก็ให้อาหารมื้อสุดท้ายเขาเหมือนข้าวตอกเงี้ยค่ะตรงไหนที่ผีดุเนี่ยธูปจะไม่หมดธูปจะหมดช้ามากตรงไหนที่แบบว่าน้อยเนี่ยธูปแบบฟึบเดียวทั้งๆที่จุดต่อกัน
ครับ เหรอ ส่วนใหญ่แล้วที่มีผีอยู่ตามสถานที่ต่างๆแล้วไม่ยอมไปเนี่ยเพราะว่าอะไรฮะ
ดวงจิตเขายังผูกอยู่กับตรงนั้นหรือว่าเขายังมีห่วงอยู่อย่างเงี้ยค่ะเคยเจอที่หนึ่งเขาเป็นที่ทำแท้งเก่าแล้ว
อ่า เหรอ
อือหือ
ก็มาทำเป็นผับ
อ่า
ก็แบบว่าไปก็ไปทำพิธีแล้วทีนี้วันวันนั้นเนี่ยที่เตรียมของว่าจะไปทำเนี่ยค่ะ
อ่า ฮะ
มันก็มีแมวมาคือพยายามกั้นทุกวิถีทางให้ไปเตลิดอะถ้าจิตไปเตลิดปุ๊บไปจะทำพิธีไม่ได้ก็ก็โยกกันออกมาก่อนแล้วทีนี้อีกวันหนึ่งเนี่ยปายก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวปายไปเตรียมของมาปายรู้แล้วว่าสถานที่ตรงเนี้ยมีอะไรบ้างพอพอปายกลับมากรุงเทพเขาก็ไปพูดชื่อปายในร้าน
อ่า อ่า อ่าฮะ อ่าฮะ
แล้วผีก็คงจะโกรธมาผีก็เข้าแล้วเขาก็เล่า
เข้าเขาเหรอ
เข้าเจ้าของร้านแล้วคือแบบตัวใหญ่อะผู้ชายตัวใหญ่แล้วแบบดิ้นจะลงบ่อน้ำอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืมอื
เหรอแล้วเราต้องไป
ม
ใช่
ไล่ออกอีกทีไหมหรือว่า
ก็เขาก็จัดการกันเองพอไปไปถึงอีกทีนึงไปก็ไปตั้งศาลแล้วก็ไปจับออกมาอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่แล้วเขาเคยตามลงมาที่บ้านหรือแบ่บอะไรอย่างนี้ไหม
แต่มันคือหน้าที ถ้าจับแล้วจับเลยค่ะจะไม่มีการตาม
จับปุ๊บท่านยมเอาลงไปเลยอ๋อ
เอาเลยคือมันไม่ใช่การทำเหมือนกับว่าจับแล้วไปใส่หม้อถ่วงน้ำนะ
ไม่ได้เหมือนใส่หม้อถ่วงน้ำไม่ใช่คนละแบบ
ไม่ใช่ ดึง
เออ
กันอ๋อ
ลงไปข้างล่างเลย
ใช่ค่ะ
นี่คือดึงให้เขาไปผุดไปเกิดเลย
อ
ใช่ค่ะไปตา
ื
อ่า
ม
ม
ไปตามกระบวนการของเขาเลย
กระบวนการ ค่ะ อืม
โอ้แล้วเรื่องของการตั้งศาลตั้งศาลนี่
มี รับตั้งศาลพระภูมิด้วย
ตั้งศาลพระภูมิด้วย
คือว่าปายไม่ใช่ตัวปายเองนะเวลานั้นจะต้องมีการเปลี่ยนถ่ายระหว่างองค์ที่สามารถทำได้
ครับ ครับ
ค่ะก็จะเป็นองค์ผู้ชายแล้วปายก็จะนุ่งโจงกระเบนใส่ชุดขาวอย่างเงี้ยค่ะแบบว่า
ครับอ๋อพี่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 อ๋อพี่พี่แต่ว่า
พิธีใช่
เออ
ไม่มีมีที่ไม่มีไม่มีสนามไม่มีอะไรได้ไหมเป็นเหมือนเป็นเหมือนห้องแถวเป็นตึกเงี้ย
<chuckles> ได้ค่ะคือว่าทุกที่มีเจ้าที่อยู่แล้วเพียงแต่ว่าเจ้าที่เขาต้องการอะไร
แล้วเราต้องแค่เอา
เออ
ปายจะทำหน้าที่
ต้อง
อ๋อ
สื่อสารตรง
สื่อสาร
โอ
นั้น
ค่ะ
เค
ใช่คือปายจะต้องเก็บผีก่อน
โอเค
แล้วก็เมื่อตึกโล่งแล้วหรือที่บ้านโล่งแล้วเนี่ยถึงจะเอาเจ้าที่ที่ดีมาใส่
ครับ
เขา
แล้วก็อัญเชิญเทวดาลงมา
ครับ
อ๋
โอเค
ใช่ไม่ใช่
อ
เดี๋ยวเจอกัน
อยู่ดีตั้งเลย
เออแหม
<laughs> อันนี้ก็คือเป็นอาชีพแล้วใช่ไหม
และความสามารถพิเศษ
<laughs> เป็นอาชีพแล้วค่ะ
เป็นอาชีพเลย
เป็นอาชีพสิ
อืม
แล้วแต่ละที่เนี่ยค่าใช้จ่ายมันต้องมีไหมฮะ
คะเป็นอาชีพ
มีค่ะยังไงต้องมีเอ่อแล้วแต่สถานที่เหมือนกันค่ะ
แล้วต่างกันไหมฮะ อ่าอันนี้ก็คือจะเป็นเขาเรียกค่าครูเหรอ
ใช่ เอ่อค่าครูค่าทำพิธีอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อ๋อ
แล้วมีการแบ่งเงินบางส่วนไปทำบุญหรือไปต้องถวายอะไร
เออ
ใช่
ให้ท่านไหมหรืออะไรยังไงบ้างคะ
ของปายเกือบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะปายก็กำลังรวบรวมตอนนี้กำลังหาที่ที่หนึ่งเพื่อจะทำเทวาลัยอย่างที่เคยพูดเอาไว้ค่ะเพื่อจะได้ให้คนมาไหว้
ครับ ก็คือจะทำเทวสถานครับ
รวมเลยพุทธพราหมณ์แล้วก็คริสต์
ครับ อ๋
อืม
ค่ะ
อก็คือทำทุกศาสนาที่เรานับถือ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
อืมให้คนไทยได้ไหว้กัน
โอเคเอาละวันนี้ขอบคุณมากๆครับ
ค่ะ อืม ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณ
สวัสดีค่
ค่ะ
หมอปลายมากๆเห็นบอก
สวัสดี
ะ
ว่ามีของรางวัลมาให้กับแฟนๆรายการเราด้วยเข้ามาเล่นเกมตอบคำถามใน
ค่ะ ใช่
Facebook ของเราจะเป็นอะไรฮะ
อืมก็ข้างในนี้ก็จะมีหนังสือที่ปายได้ได้ทำเป็นหนังสือสวดมนต์นะคะ
ครับ ครับ
ไปทำมาตั้งแต่ตอนอายุสิบห้า
ตั้งแต่สิบห้า
ครับ
ค่ะแล้วก็มีพระเป็นพระพรหมแล้วก็จตุคามประจำวันเกิดอยู่ในนี้
ครับ
อ่
อ๋
ตอนอา
า
อ
ยุสิบห้าเหมือนกันรุ่นเดียวรุ่นแรก
ค่ะ
โอเค
ค่ะ
ไป
ขอบคุณมากๆคร
ค่ะ ขอบคุณค่
ขอบคุณนะคะ
ับ อ่า
ะ
ก่อนจากกันอีกเช่นเคยครับเรามีของรางวัลมามอบให้กับ คุณหมอปลายนะครับเป็นบัตรรับประทานอาหารบาร์บีคิวพลาซ่าครับ
อ๋อ
ไปทาน
ผม
ขอบคุณค
กันทั้งครอบครัวเลยนะ
มาทานกันทั้งครอบครัวได้เลย
่ะ
เอาละค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะกลับมาเจอกับเราสองคนเลยทุกๆวันเสาร์เวลาสิบโมงครึ่งแบบนี้ค่ะ
ครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
หินสี หินสวยกับหลากหลายเรื่องราวความเชื่อ ที่จะช่วยส่งเสริมทุกการดำเนินชีวิตกับสาวสุดแนวยิปโซที่จะมาแนะนำความแตกต่างของหินเหล่านี้ ใน Kusee teenian สัปดาห์หน้าห้ามพลาด
เครื่องบินคิดว่าสิ้นเดือนหน้าค่ะ
สิ้นเดือนหน้า
สิ้นเดือนหน้าใช่
เฮ้ยมันเร็วไปไหมมันถี่ไปไหมคุณ
มันถี่ไปค่ะใช่
สิ้นเดือนหน้า ผู้จัดการฮะสิ้นเดือนหน้าผมไปไหนเปล่าฮะ
<laughs>
เออ